นักข่าวญี่ปุ่นขำกันทั้งสตูเลยครับ เมื่อมารายงานข่าวเทศกาลสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ กลับโดนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติกระหน่ำรุมสาดน้ำใส่ เรียกว่าไม่ว่านักข่าวไหนๆลงพื้นที่ ต่างก็ต้องเจอแบบนี้ทุกรายครับ และสื่อหลายช่องของญี่ปุ่นนะครับ รายงานข่าวเกี่ยวกับสงกรานต์ไทย ต้องว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นที่นิยมจนพวกเขาต้องเดินทางมาถ่าย และรายงานข่าวบรรยากาศจริงๆกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ยังไม่จบครับสำหรับสงกรานต์ในประเทศไทย เมื่อนักข่าวญี่ปุ่นนะครับลงพื้นที่รายงานข่าวในเทศกาลสงกรานต์ไทยจริงๆครับ ก็ทำเอาฮากันทั้งสตูในญี่ปุ่นเลยครับ สำนักข่าวหลายช่องก็ทำข่าวเกี่ยวกับสงกรานต์ไทยเยอะมากๆครับในญี่ปุ่น สำหรับนักข่าวที่ลงพื้นที่สงกรานต์ไทยท่านนี้นะครับ เขาบอกว่านี่คือเทศกาลเล่นน้ำแบบดั้งเดิมที่ประเทศไทย ที่พวกเขาเพิ่งได้รับการเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ของยูเนสโกเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยเทศกาลน้ำจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนเมษายน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี ส่วนใหญ่คนทั่วประเทศจะสาดน้ำกันตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และหลังจากนั้นจะมีวันไหลในบางพื้นที่และบางสถานที่ที่ยังคงเล่นน้ำกันอยู่ จะเห็นว่าชาวไทยทั่วประเทศต่างก็ออกมาเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ของพวกเขา และมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในการเล่นน้ำของประเทศไทยที่โดดเด่น คือการประแป้ง สาดน้ำ นั่นมันทำให้รู้สึกว่าเราคือที่รักของชาวไทย ถ้าคุณโดนแบบนั้น นี่คือบางช่วงบางตอนนะครับที่นักข่าวได้ลงพื้นที่ เทศกาลสงกรานต์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของข่าวนี้ ก่อนที่จะไปฟังสำนักข่าวญี่ปุ่นอื่นๆ เมื่อฟังคอมเมนต์นี้จบ มุมมองแรกนะครับกล่าวว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทยยังไม่กลับเลย และรอวันไหลที่พัทยา คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันน่าตื่นเต้นมากๆ ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขในปีใหม่ไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ พบกันใหม่ปีหน้าประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับ ฉันช่างคิดถึงเทศกาลนี้เหลือเกิน ปีนี้ฉันไม่ได้ไป น่าเสียดายจริงๆ มุมมองต่อมาครับ ดินเหนียวที่เรียกว่าดินสอพองในประเทศไทย มันเหมาะกับการกันแดดมากๆ มุมมองต่อมานะครับ เป็นการรายงานข่าวที่จะดูสนุกมากๆ มุมมองต่อมาครับ เทศกาลนี้ดูน่าสนุก ดูนักข่าวรู้สึกว่ากำลังสู้ชีวิตมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวญี่ปุ่นท่านนี้กล่าวว่า รายงานข่าวได้เยี่ยมมากๆ ดูแล้วก็ตลก สงกรานต์ไทยเป็นเทศกาลน้ำระดับโลก มันคือวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เทศกาลดี แต่เป็นช่วงเวลาที่อันตรายสุดๆ มีการเกิดอุบัติเหตุมากมายในเทศกาลนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เพียงแค่การเล่นน้ำฉีดน้ำภายในประเทศอากาศร้อน แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกตื่นเต้นกับเทศกาลนี้ มุมมองต่อมาครับ ฉันตลกกับการรายงานข่าวมากๆ ขอบคุณที่พยายาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันกลัวปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ เช่น ปืนบาชูก้า ฉีดน้ำใส่ฉันเมื่อปีที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ สงกรานต์ที่ประเทศไทย มีบรรยากาศที่แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมามาก ปีนี้ผู้คนเยอะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างก็แน่นทุกพื้นที่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวแรกและก็คอมเมนต์ของข่าวแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวอีกหนึ่งสำนักของญี่ปุ่นนะครับ เป็นสำนักที่ชื่อดังในญี่ปุ่นเลย เขาบอกว่าผู้คนมากกว่า หนึ่งล้านคนมาเยี่ยมเทศกาลสงกรานต์ที่ประเทศไทย ที่เซ็นทรัลและสถานที่ต่างๆ ภายในภาคกลางของไทย เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลที่น่าตื่นเต้นของประเทศไทยได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยสามารถดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ให้เพลิดเพลินกับการเล่นน้ำสาดน้ำที่เซ็นทรัลพัฒนา และได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งล้านคน พร้อมกับมอบประสบการณ์อันน่าจดจำในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และยกระดับสงกรานต์ของประเทศไทย ขึ้นสู่ สิบ สุดยอดเทศกาลระดับโลก เพื่อเฉลิมฉลองวัฒนธรรม ประเพณีและความงามท้องถิ่น ที่ผสมผสานอย่างลงตัว เพื่อนำไปสู่ความเป็นไทยไปสู่ทั่วโลก ผู้เยี่ยมชมได้เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยอันหลากหลาย ที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ซึ่งรวมถึงมวยไทย การแสดงโขนสมัยใหม่ พวกเขาบูชาและนับถือพระพุทธรูปจากสี่ภาคทั่วประเทศ และมีสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คที่จัดสงกรานต์กันอย่างคึกคัก ไปจนถึงเทศกาลดนตรีที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัฒนาทั่วประเทศ เทศกาลสงกรานต์ภายในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะสร้างความทรงจำอันน่าจดจำแบบไม่รู้ลืม โดยเฉพาะที่กรุงเทพ เซ็นทรัลเวิลด์สงกรานต์เฟส สองพันยี่สิบสี่ จะแสดงแลนด์มาร์คสงกรานต์ระดับโลกใจกลางราชประสงค์ เผยทุกแง่มุมของเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้กับโลกได้รับรู้ เพลิดเพลินไปกับขบวนพาเหรด มิสยูนิเวิร์ส นางสงกรานต์ของไทย กับศิลปินชั้นนำกว่า หนึ่งร้อย คน พร้อมเทศกาลดนตรี และกิจกรรมวัฒนธรรมไทย พบกับ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม และทูตวัฒนธรรมระดับโลก และยังรายงานข่าวต่ออีกนะครับว่า สถานที่จัดงานสงกรานต์ที่สำคัญและใหญ่ๆทั่วประเทศ นั่นก็คือ Central Westgate สงกรานต์หาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ Central หาดใหญ่ สงกรานต์บิกินี่ Beach War ที่ Central ภูเก็ต เทศกาลสงกรานต์วันไหลพัทยา สองพันยี่สิบสี่ ที่พัทยากลาง Central Airport จัดงาน Water เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ Central โคราช จัดงานสงกรานต์โคราช สองพันยี่สิบสี่ และที่เซ็นทรัลขอนแก่น พร้อมคอนเสิร์ตฟรี นี่ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทสงกรานต์ไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับในญี่ปุ่น อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะว่าสิ่งไหนที่ได้รับความนิยม สิ่งไหนที่คนนิยม สิ่งไหนที่คนให้ความสนใจนะครับ นั่นจะมีการรายงานข่าวมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือสงกรานต์ไทยนี่แหละครับ ไม่ใช่แค่ทางสื่อญี่ปุ่นนะครับที่รายงานข่าวสงกรานต์ไทย สื่อต่างๆทั่วโลกนะครับ ทั้งเยอรมันฝรั่งเศสจีน อเมริกานะครับ ก็รายงานข่าวสงกรานต์ไทย สิ่งไหนที่คนสนใจ สิ่งนั้นจะมีการรายงานข่าวมากเป็นพิเศษครับ การรายงานข่าวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทสงกรานต์ไทยไปในตัว และหลังจากที่จบสิ้นสงกรานต์ไทยไปแล้ว บางสถานที่ก็เริ่มวันไหลแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่พัทยานั้นจะจัดถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเลย เชื่อว่าเทศกาลสงกรานต์ผ่านมาจบหมดแล้วจนถึงวันไหลเนี่ยครับ จนเสร็จสิ้นวันไหล ก็จะมีรายได้เข้าประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และชาวต่างชาติบางคนนะครับ ก็ยังไม่กลับประเทศ ยังไม่กลับบ้านตัวเอง เพื่อที่จะรอวันไหลที่พัทยานี่แหละครับ พัทยาก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของประเทศของเทศกาลสงกรานต์ของทุกๆปีเลยนะครับ เนี่ยครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็ฝากแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ และหากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีข้อมูลและคอมเมนต์มาฝากเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ